สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เมื่อวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนได้แถลงในโอกาสครบหนึ่งร้อยวันที่ทางด้านกองทัพรัสเซียนั้นได้เปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครน แล้วพวกเขาก็ประกาศนะครับว่ายูเครนนั้นจะได้รับชัยชนะในสงครามครั้งนี้ในที่สุดหลังจากยืนหยัดต่อสู้มาได้ถึงหนึ่งร้อยวันด้วยความร่วมมือร่วมใจกันทั้งทางทหารและประชาชนด้านรัสเซียนั้นยังคงโหมโจมตีภูมิภาคดอนบาส ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นบอกว่าตั้งแต่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียสั่งทหารเข้ามาในดินแดนของยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสงครามที่มีทหารและก็ประชาชนเสียชีวิตไปแล้วหลายพันคนชาวยูเครนหลายล้านคนต้องหนีภัยสงครามออกจากบ้านเกิดและหลายเมืองของยูเครนถูกโจมตีจนได้รับความเสียหายยับเยิน ขณะนี้เนี่ยครับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นยอมรับว่ารัสเซียได้ยึดดินแดนของยูเครนไปแล้วหนึ่งในห้าหรือเท่ากับว่าสามเท่าของดินแดนยูเครน ที่รัสเซียยึดครองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อผนวกกับคาบสมุทรไครเมียและบางส่วนของภูมิภาคดอนบาสของยูเครน ซึ่งนั่นก็คือหมายความว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดยูเครนนั้นเนี่ยครับถูกรัสเซียได้เข้ายึดครองในเวลานี้ แต่ว่าทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ก็บอกว่าจากความร่วมแรงร่วมใจนั้นเนี่ยครับ ก็จะทำให้พวกเขานั้นสามารถที่จะ ดำเนินการในการที่จะยึดเมืองทั้งหมดนั้นกลับคืนมาได้ เซเลนสกี้บอกว่าทีมของเราส่วนใหญ่ เนี่ยนะครับมีกองทัพอยู่และก็สิ่งที่สำคัญคือประชาชนชาวยูเครนอยู่ที่นี่พวกเราร่วมกันปกป้องยูเครนมาได้ครบหนึ่งร้อยวันแล้วและท้ายที่สุดชัยชนะจะเป็นของเรา ขณะที่กองทัพรัสเซียนั้นยังคงมุ่งโจมตีพื้นที่ภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกของยูเครนหนึ่งในการสู้รบที่ดุเดือดที่สุดที่อยู่ที่เมืองเซเวโรโดเนตที่เป็นเมืองอุตสาหกรรม สำนักงานประธานาธิบดีของยูเครนแถลงว่าทหารยูเครนยังสู้รบกับทหารรัสเซียบริเวณกลางเมืองเซเวโรโดเนตผู้รุกรานนั้นยิงปืนใหญ่โจมตีโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนและค่ายทหารของยูเครนอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้นั้นเนี่ยครับก็บอกว่าเมืองเซเวโรโดเนตเป็นพื้นที่ที่มีการสู้รบดุเดือดที่สุดในขณะนี้ ในขณะที่ทางด้านเซอร์จีไฮไดผู้ว่าการแคว้นลูฮานเขียนทางเทเลแกรมบอกว่าเวลานี้ทหารรัสเซียทำลายโรงพยาบาลโรงเรียนและก็ถนนแต่อย่างไรก็ตามทำให้ชาวยูเครนแข็งแกร่งขึ้นความเกลียดชังต่อศัตรูและความเชื่อว่าเราจะชนะทำให้เรานั้นยืนหยัดอยู่ได้ เซอร์จีไฮไดยังบอกว่าทหารยูเครนนั้นยังคงปักหลักที่โซนอุตสาหกรรมในเมืองเซเวโรโดเนตเป็นสถานที่คล้ายกับที่เกิดขึ้นในเมืองมาริอูโปทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศที่ทหารยูเครนปักหลักอยู่ในโรงงานเหล็กอาชอฟสตาลแต่ในที่สุดก็ยอมจำนนกับทหารรัสเซียเมื่อปลายเดือนพฤษภาคม สถานการณ์การสู้รบนั้นเนี่ยครับที่อีกเมืองหนึ่งนั่นก็คือลีซีซันเมืองแฝดของเซเวโรโดเนตที่มีเพียงแม่น้ำคั่นกลางก็เวลานี้เลวร้ายมากขึ้นทุกทีเช่นเดียวกันอเล็กซานเดอร์ไซกานายกเทศมนตรีเมืองลีซีซันเปิดเผยว่าขณะนี้โครงสร้างพื้นฐานและบ้านเรือนในเมืองถูกทำลายแล้วไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เครือข่ายโทรศัพท์และการให้บริการก๊าซใช้การไม่ได้อีกต่อไปนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ